สวัสดีครับ วันนี้ ได้พระผงนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับนี่ครับได้มาแบบ พระบ้านๆเลยนะครับพระหิ้งเลยนะครับนี่ครับกล่อง เดิมๆนะครับ กล่องออกวัดแบบนี้เลยนะครับ พระผงหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ครับ รุ่นดวงมงคลนะครับ นี่ครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ผมพระผงหลวงพ่อเกษมทรงสี่เหลี่ยมด้านหลังเขียนดวงมงคลนะครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับก็เขียน เขียนชื่อนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ ชื่อหลวงพ่อเกษมนะครับ
ผมอะก็สังเกตแค่นั้น เพราะอย่างที่บอกว่าผมเหม่อผมไม่ได้สังเกตว่าชั้นนั้นมันมีห้องอยู่หรือเปล่า แต่พี่แจ๊คครับทั้งชั้นน่ะมีห้องผมห้องเดียวจริง
นะครับลักษณะนะครับผม
ๆอย่างที่บอกมันเป็นเหมือนตึกไทยครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ ผม นั่งเต็มองค์ นะครับ ได้มา พร้อมกล่องเดิมนะครับพระบ้านๆเลยนะครับ ผม
ใช่ครับ คือ
สอบถามเจ้าของเก่านะครับเขาบอกว่าไปวัดเราได้มาแบบนี้เลยนะครับ ได้มากล่องแบบนี้เลยนะครับ
ผมอะมีห้องเดียว
นี่ครับ สวยๆนะครับ เป็นพระผงหลวงพ่อเกษมนะครับ รุ่นดวงมงคลนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ
ผมว่าที่เขาแบบทำห้องแบบ ให้เช่า
นะครับดูความคมนะครับ จีวรนะครับ หน้าตาท่านนะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ
ความกลัวล้วนๆเลย เชี่ย อะไรวะเนี่ย
นี่ครับ ขอบมีรอยกระเทาะนิดๆนะครับ ขอบนะครับ ขอบฝั่งขวานะครับ ดูนะครับ
ออกมาเลยตอนเนี้ย
นะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อมวลสารนะครับเขาว่ากันว่าใช้ข้าวก้นบาทของหลวงพ่อนะครับ
ผมสนิท
นะครับ มาจัดสร้างอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผม
รู้ว่ามันแจกมาสอง เรื่องคนอื่น
องค์นี้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อยากได้ไว้บูชานะครับ
ให้มารับแล้วก็พาผมไปนอนที่
พระผงหลวงพ่อเกษมนะครับ
ยังไม่ได้เล่านะผมบอกว่า
พระเครื่องของท่านนะครับ มีราคาทุกรุ่นนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ ที่ทันหลวงพ่อนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ เขียนดวงมงคลนะครับ ดวงมงคลแล้วก็ตามด้วยยันดวงนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ นี่ครับ ขอบมีรอยกระเทาะนิดๆนะครับ อายุพระก็ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เกือบ สามสิบ ปีแล้วนะครับ นี่ครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ
ใจว่าลอยขึ้น
นี่ครับ ด้านล่างก็เขียนนะครับ เกษมเขมโกนะครับ
ก็นั่งรอจนจนพี่มาถึง
สภาพยังโอเคนะครับ
ถึงไม่กล้าขึ้นมาครับพี่แจ๊ค
นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ได้มาแบบเดิมๆนะครับ
เนี่ยลงมาเลยลงมาข้างล่าง
ทางเพื่อนพี่คนไหนสนใจนะครับ inbox มาได้นะครับผม หลวงพ่อเกษมนะครับ มาแนะนำนะครับ องค์นี้นะครับ ปล่อยให้บูชานะครับ ในราคา สองร้อย บาทนะครับ ส่งลงทะเบียน สามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะครับ รับประกันแท้ให้นะครับผม พร้อมกล่องเดิมนะครับ กล่องเก่าเลยนะครับ สภาพได้มาจากวัดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆนำไปใส่กรอบบูชาได้เลยนะครับ นะครับ ดูมวลสารนะครับ
แล้วพนักงานก็บอกว่าน้อง
อนาคตไกลนะครับพระเครื่องของหลวงพ่อเกษมนะครับ
จาก
อนาคตไกลนะครับ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อนกลับ
สรีระร่างท่านนะครับไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ
แน่นอนครับจังหวะที่กลับไปคอนโดเนี่ย
ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเสด็จนะครับไปกราบไหว้ท่านบ่อยครั้งมากนะครับสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ
อยู่ดีให้กูไปรับ
วันนี้ก็เลยนำนะครับ
ที่ผมก็
พระผงนะครับหลวงพ่อเกษมรุ่นดวงมงคลนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับองค์นี้นะครับปล่อยให้บูชานะครับในราคาสองร้อยบาทนะครับส่งลงทะเบียนสามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบนะครับรับประกันแท้ให้นะครับ
ว่าเราอยู่กันในโลกความเป็นจริง
นี่ครับ
คือเรื่องแบบนี้มัน
มีแค่รอยกระเทาะที่ขอบๆเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็สมบูรณ์นะครับ
มันก็ไม่เชื่อครับ
นำไปใส่กรอบบูชาได้นะครับผม นี่ครับ
ถ้าเราคิดว่ามันไม่เชื่อทำไง ก็ก็นอน
นี่ครับเนื้อหามวลสารนะครับ
ผ่านไปประมาณสามวันครับ
โอเคครับวันนี้ก็แนะนำนะครับ
อยู่ดีผม
พระผงหลวงพ่อเกษมนะครับถ้าเพื่อนพี่คนไหนสนใจก็ inbox มาได้นะครับหรือ add ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับนี่ครับพร้อมกล่องเดิมนะครับได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับเจ้าของเดิมบอกนะครับผม ให้มาจากวัดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับปล่อยให้บูชาในราคาสองร้อยบาทนะครับส่งลงทะเบียนสามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ รับประกันแท้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะนำพระบ้านนะครับมาลงแนะนำเพื่อนๆทุกวันนะครับผม พระบ้านหลักร้อยรับประกันแท้นะครับโอเคครับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ